สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงนะครับ หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ตอนนี้เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ ก็สิเฮ็ดให้อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังคงเฮ็ดให้มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอยู่นะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ มื้อนี้ก็ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ แต่ว่าส่วนหลายก็ท้องฟ้าโปร่งนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับก็บ่มีกลุ่มฝนนะครับ ช่วงนี้ก็ของสกลนครเช่นกันนะครับ เป็นช่วงหน้าหนาวที่บ่มีฝนนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิก็สูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 31 ถึง 34 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดช่วงกลางคืนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 18 ถึง 24 องศาเซลเซียสนะ บริเวณยอดภูนะครับ อากาศเย็นถึงหนาวนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 14 ถึง 18 องศาเซลเซียสนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเอาไว้นำนะครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน